กินไม่ได้นะ แข็งมาก
ครับสำหรับช่วงต่อไปนะครับกับผมสมศักดิ์เทมินที่เป็นผู้บรรยายนะครับระหว่างสองฝากฝั่งนะครับขอแสดงความยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บริการเรือศรีสวัสดิ์อีกครั้งนะครับในขณะนี้นะครับเรากำลังล่องท่องลำน้ำนะครับอยู่ที่แม่น้ำท่าจีนนะครับแม่น้ำสายนี้นะครับมีความยาว 325 กิโลเมตรนะครับ ความกว้างของแม่น้ำนะครับอำเภอสามพรานเรานะครับ150 เมตรความลึก 8-10 เมตรโดยประมาณนะครับ ชื่อทางราชการนะครับมีชื่อว่าแม่น้ำท่าจีนครับ
ถ่ายไว้เหรอ โทรศัพท์ระวังร่วงนะ
ฉากสวยไหม เห็นไหม
มองไม่เห็น
ครับด้านขวามือนะครับฝั่งตลาดดอนหวายนะครับทั้งฝั่งเลยนะครับเป็นฝั่งของด้านพุทธมณฑลสายที่6นะครับด้านขวามือนะครับ ด้านหน้าบ้านติดถนนเลยนะครับด้านหลังเป็นแม่น้ำท่าจีนเป็นฝั่งของด้านพุทธมณฑลสาย6นะครับฝั่งตลาดดอนหวายนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะครับด้านซ้ายก็เป็นช่วงของฝั่งด้านพุทธมณฑลสายที่7นะครับ ตอนนี้นะครับบ้านเรือนนะครับเราเห็นนะครับรุ่นเก่ารุ่นแก่ก็จะมีเห็นนะครับ ยุคโน้นสมัยนั้นนะครับความสวยความงามนะครับความสวยความงามนั้นก็ยังคงเดิมนะฮะ ตามยุคตามสมัยนะครับก็มีบ้านหลังใหม่ๆเข้ามานะฮะก็เป็นช่วงๆไปนะครับ ตามกาลเวลานะฮะ แต่เค้าโครงของบ้านบรรยากาศริมน้ำบ้านไม้ไทยริมน้ำก็ยังให้เราเห็นอยู่นะครับ ตลอดแนวทางที่เราล่องเรือทั้งด้านทางทิศเหนือนะครับและด้านทางทิศใต้
เนี่ยบ้านคนที่อยู่ริมน้ำอ่ะโจ ถ่ายวิดีโอเลย
ขวามือหลังนี้นะครับก็เป็นบ้านหลังสวยหลังงามนะครับสำหรับหลังนี้นะครับยุคโน้นสมัยนั้นถ้าใครมีทรงสไตล์อย่างนี้นะครับ ก็เป็นช่วงของบ้านหลังสวยหลังงามนะครับในยุคโน้นสมัยนั้นเลยทีเดียวนะฮะ กระเบื้องที่เห็นนะครับเป็นกระเบื้องรูปทรงว่าวสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับด้านขวามือกันนี้นะครับฝั่งดอนหวายนะครับ เป็นฝั่งของด้านพุทธมณฑลสายที่6นะครับด้านขวามือนะฮะ
เนี่ยบ้านที่เขาพักอย่างนี้ป่ะ เนี่ยเป็นแม่น้ำลงมา
อืมโต
เนี่ยมันน่าจะเป็น เนี่ยโจ้บ้านจะเป็นบ้านพักอย่างนี้นะโอเคเลยนะ เนี่ยพักโฮมสเตย์ป่ะ ที่บ้านคน
บ้านอาโจไง
ฮะ
บ้านอาโจอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
นั่นมาเที่ยว
หลังไหนอะ
มันอยู่แถวแถววัดดอนหวายอะโจลืมไปแล้วลุงน้อยก็มานาดาก็มา
เหรอไม่เห็นพามาเที่ยวเลย ดูเด็กเล่นน้ำดิ ทำเป็นยื่นออกมาเป็นหลัง
ตอนนี้ครับชาวบ้านเราก็เก็บผักบุ้งนะครับที่เห็นนี่ก็เป็นผักบุ้งจีนนะครับขวามือนี้นะฮะ เก็บยามเช้าๆนะครับส่งไปขายปากคลองตลาด ที่เราแทนพวกเย็นตาโฟนะครับนี่นะครับ ตัด2ยอดนะครับยอดก็แตกให้เรา4ยอด ตัด4ยอดแตกให้เรา8ตัด8ยอดแตกให้เรา16นะครับ ตัดไปตัดมานี่ต้องตัดทิ้งแม่น้ำกันเลยนะครับ เขาจึงเรียกผักบุ้งนี้ว่าเจ้าผักทอดยอด ในการเจริญพันธุ์นะครับค่อนข้างสมบูรณ์มากครับ ด้านฝั่งขวามือนะครับตอนนี้ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีนะครับ อย่างฝั่งขวามือที่เห็นนะครับตลอดแนวทางนะครับก็จะมีผักบุ้งนะครับปลูกกันไว้ตลอดแนวทางเลยทีเดียวนะครับแล้วตอนนี้นะครับด้านฝั่งขวามือนะครับเราเห็นนะครับจะมีบ้านหลังสวยหลังงามนะครับฝั่งขวามือนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งบ้านหลังที่เราเห็นในขณะนี้นะครับ
อย่างนี้ดีว่ะโซฟาเลย
ก็เป็นช่วงของบ้านสมาชิกใหม่ของเรานะครับว่ามาปลูกบ้านสร้างเรือนนะครับ
มีเหมา ลำ
เหมาลำของ โรงแรมเปล่า
อาจจะเป็นรีสอร์ทอะไรสักอย่าง
เหรอของรีสอร์ท
ก็เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์นะครับมีปูนผสมมานะ ครับหลายๆคนนะฮะเจ้าของบ้านคงจะเบื่อเรื่องปลวกนะครับ เพราะว่าปลวกนี้ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงได้ ยากเหลือเกินนะครับ แต่ก็จะมีวิธีอยู่นะครับแต่ก็ต้องดูแลอย่างเคร่งครัดนะฮะ ที่เราล่องเรือมานะครับเป็นเส้นทางแนวตรงนะครับผักบุ้งนะครับก็จะมีทั้งด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับสองฝั่งด้วยกันนะฮะ